สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ในช่องเคล็ดลับการเกษตรนะคะสำหรับวันนี้เรามี เคล็ดลับดีๆ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือสูตรฮอร์โมนนมสดแบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะ สำหรับวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายสะดวกรวดเร็ว สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องหมัก ทำให้พืชผักผลไม้ของเราเห็นผลดีเร่งดอกเร่งผลเป็นอย่างดีเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ของเรากันนะคะ นี่เลยค่ะ แก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำนี้เราใช้สำหรับในการ ใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ ต่อไปอย่างที่สอง อ่าอย่างที่สองก็คือขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำนี้เราใช้สำหรับ ในการใส่ฮอร์โมน หลังจากที่เรานำส่วนผสมต่างๆ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะนำใส่ลงไปในขวด แล้วก็เก็บไว้เพื่อใช้ในคราวต่อไปนะคะ ต่อไปวัตถุดิบของเราที่ใช้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือนมสดนะคะ ในวันนี้เราจะใช้นมโรงเรียน ซึ่งเรามีนมโรงเรียนอยู่แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะจะใช้นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับสรรพคุณของนมสด ก็จะมีการ เร่งการแตกยอดใหม่นะคะ เพิ่มการแตกกอของพืช เพิ่มจำนวนการออกดอกนะคะทำให้ก้านดอกแข็งแรง ไม่ร่วงหล่นง่ายทำให้พืช ผักกรอบและก็หวานนะคะ อย่างที่สองของเราก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนี้เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับเราวันนี้เราใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะสรรพคุณของเครื่องดื่มชูกำลังจะมีธาตุอาหารอยู่สองชนิดนั่นเองนะคะ ที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ก็คือน้ำตาลซูโครส ซึ่งเป็นสารที่เข้าไปกระตุ้นให้พืช สามารถดูดซึมธาตุอาหารต่างๆทางใบได้นะคะ และอย่างที่สองก็จะมีวิตามิน บี นะคะ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ ต่อไปอย่างที่สามของเราที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นผงชูรส ซึ่งผงชูรสนี้สามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สำหรับสรรพคุณของผงชูรส ผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมต ซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง เป็นองค์ประกอบของโปรตีนทุกชนิด จึงเหมาะสมและมีประโยชน์ต่อพืชอย่างมากนะคะ ไปเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ เราจะนำนมสดนะคะ นมสดมาหนึ่งกล่องอ่ะตัดใส่เลยนะคะ เรานำนมสดมาหนึ่งกล่อง เราจะตัดลงไปใส่ลงไปในแก้วให้หมดกล่องเลยนะคะ อ่าค่อยๆเทลูก ตัดลงไปใส่ลงไปนะคะ เทลงไปให้หมดกล่องเลย เก่งมาก ต่อไปนะคะ อย่างที่สองที่เราจะเติมนะคะ ก็เติมผงชูรสลงไป ผงชูรสนะคะ เราจะเติมหนึ่งช้อนนั่นเองนะคะ หนึ่งช้อนชา แต่วันนี้เราไม่มีช้อนชา เราก็แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งของช้อนโต๊ะเอาแล้วกัน อ่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนผสมอย่างที่สามก็คือ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะเติมลงไป หนึ่งฝานะคะ ใส่เพียงหนึ่งฝาเท่านั้น
ดีๆเดี๋ยวระวังหก
เราจะเติมเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝานะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ คนเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ อ่ะ เราคนให้เข้ากันนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราคนแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำขวด อ่ะ นำขวดมานะคะ เราเติมลงไปในขวดเลยค่ะ ค่อยๆเทค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ฮอร์โมนนมสดของเรา จากนั้นปิดฝาค่ะ ปิดฝา อ่ะ ปิดฝาแล้วเขย่าค่ะ อ่ะ เราก็เขย่าเพื่อให้ส่วนผสมนะคะ เข้ากันอีกรอบ เห็นไหมคะเพื่อนๆ วันนี้เคล็ดลับของเราง่ายนิดเดียวนะคะ วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายนะคะ สะดวกรวดเร็วนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลย ไม่ต้องหมัก นะคะ ทำให้พืชผักของเราเห็นผลดี เร่งดอกเร่งผล สามารถนำไปใช้โดยอัตราส่วนที่เราใช้นะคะ อัตราส่วนที่เราใช้ อัตราส่วนที่เราใช้ก็คือ ฮอร์โมนของเรา สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ หรือถ้าใครที่มีบัวรดน้ำนะคะ น้ำหนึ่งบัวเราสามารถเติมฮอร์โมนลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะ ระยะเวลาที่เราจะใช้รดพืชผัก หรือ เป็นพืชพันธุ์ดอกไม้ต่างๆนะคะ ทุกๆห้าวันนะคะ เราสามารถใช้รดได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเคล็ดลับดีๆในวันนี้กับสูตรฮอร์โมนนมสดแบบเร่งด่วนนะคะ เราสามารถทำได้ง่ายสะดวกรวดเร็วนะคะ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ได้เลยไม่ต้องหมัก สำหรับวันนี้เคล็ดลับการเกษตรก็มีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้กับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่นำไป ใช้แล้วได้ประโยชน์แบบไหน สามารถนำมาคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ